วันแรกที่เข้ากรมทำอะไรบ้าง ยกอกอึบ สวัสดีครับทุกคนนี่ก็ช่อง viewwachimali Channel กลับมาในสัปดาห์นี้ครับผมจะพูดถึงเรื่องวันแรกที่เข้ามากรมหรือมารายงานตัวหรือมาเป็นทหารใหม่เนี่ยทุกคนทำอะไรบ้างจะพูดถึงตั้งแต่ก้าวขึ้นรถก้าวแรกยันจนนอนหลับในวันนั้นเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับผมเมื่อทุกคนเนี่ยมารายงานตัวที่อำเภอ แล้วก็ก้าวขึ้นรถมาส่งที่ค่ายกรมหลวงชุมพรหรือที่ทุกคนรู้จักในนามค่ายนาวิกโยธินนั่นเองครับผมหรือหน่วยนาวิกโยธินนยนั่นเองนะครับผมเมื่อมาส่งเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะแยกทุกคนหรือว่าเช็คจำนวนทุกคนนะครับผมว่ามาตามหรือว่ามาตรงตามที่ ในใบที่เขาเรียกหรือเปล่านะครับผมสมมติว่ามีจำนวน200คนแล้วก็เช็คตามจำนวนว่ามาตรงตามหรือว่ามีใครขาดมีใครหนีมีใครป่วยมาหรือเปล่านะครับผมในวันนั้นพอหลังจาก เช็คจำนวนเสร็จเนี่ยเขาก็จะให้ทุกคนเนี่ยไปนั่งที่มานั่งยาวครับผมเป็นมานั่งยาวๆประมาณ 6-7 คนเพื่อเช็คจำนวนให้ตรงตามที่มาถึงนะครับผมเช็คว่าจังหวัดนี้มา200คนตรงตามที่ได้รายงานหรือว่าตามที่เอกสารมาส่งหรือเปล่านะครับผมหลังจากนั้นเขาจะเล่าอะไรต่างๆนานาความประวัติความเป็นมาเล่ารายละเอียดต่างๆว่าตกหน่วยไหนเป็นหน่วยไหนนะครับผมหลังจากที่คนเล่าเสร็จเนี่ยเขาจะอ่านชื่อแล้วก็รันตัวเลขไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าใครมาคันแรกก็จะรันตั้งแต่เลข1แล้วก็รันไปเรื่อยๆจนถึง 6,000 7,000 อะไรก็แล้วแต่นะครับผมรันมาใครได้เลขคี่ก็จะได้ป้ายสีแดงนะครับผมเป็นป้ายอย่างนี้ เป็นป้ายสีแดงบ่งบอกว่าคุณเนี่ยตกนยหรือได้ฝึกภาคสาธารณะที่นยหรือนาวิกโยธินนะครับผมแต่ถ้าใครได้ป้ายสีเขียวเป็นเลขคู่เลขคู่ได้ป้ายสีเขียวอย่างนี้ ก็จะได้ตกที่สอ.รฝ.หรือ ต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งนั่นเองครับจะได้ฝึกภาคสาธารณะที่นั่นนะครับผมหลายคนเนี่ยถามกันเข้ามาว่าจะรู้ได้ไงว่าตกที่ไหนนะครับผมทุกคนจะรู้ก็ต่อเมื่อทุกคนมาถึงค่ายในวันนั้นเลยนะครับผมทุกคนจะไม่รู้ล่วงหน้าจะไม่รู้เลยว่าเลขมันมาจากไหนทุกคนเนี่ยจะรันจากจำนวนที่ทุกคนมาถึงนะครับใครมาถึงก่อนก็รันเลขน้อยก่อนแล้วก็ค่อยรันไปเรื่อยๆนะครับผมหลังจากที่ทุกคนเนี่ยแยกแล้วก็รู้แล้วว่าทุกคนเนี่ยได้ฝึกที่หน่วยไหนนะครับผมเขาก็จะไปแยกอีกครั้งหนึ่งว่าใครเป็นพุทธใครเป็นอิสลามนะครับผมเขาก็จะแยกว่า ใครเป็นพุทธเนี่ยจะให้ไปตรวจ สารเสพติดเรียกว่าไม่ใช่สารเสพติดเรียกว่าเป็นตรวจของผิดกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดบ้างเป็น กระท่อมกัญชายาบ้ายาอีอะไรก็แล้วแต่นะครับผมที่ทุกคนเนี่ยพกมาเขาจะให้เป็นสุนัขดมกลิ่นนะครับผมสำหรับคนที่เป็นศาสนาพุทธจะให้สุนัขดมกลิ่นแล้วก็ให้ครูฝึกเนี่ยที่เป็นครูฝึกที่ทางค่ายเนี่ยจัดให้แล้วก็หรือค้นกระเป๋าหรือว่าสัมภาระที่ทุกคนเนี่ยเตรียมมานะครับผมไม่ว่าจะซุกซ่อนที่ไหน ทั้งสุนัขแล้วก็ครูฝึกเนี่ยก็จะรื้อ ทุกซอกทุกมุมในกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นกางเกงบ้างถุงเท้ารองเท้าเขาจะให้ถอดให้หมดนะครับผมถอดเสื้อแต่ไม่ถอดกางเกงนะครับถอดแค่เสื้อนะครับผมแล้วก็จะให้สุนัขดมกลิ่นแล้วก็จะให้ ครูฝึกเนี่ยเช็คของในกระเป๋าสัมภาระนะครับผมและส่วนคนที่เป็นอิสลามนะครับผมเขาก็จะให้เป็นครูฝึกเนี่ยหรือแทนที่จะให้สุนัขดมกลิ่นเพราะว่า เหมือนจะมีความเชื่อหรือว่าสุนัขเนี่ยไม่สามารถโดนตัวของ คนอิสลามได้นะครับผมน่าจะเป็นเช่นนั้นก็อันนี้ก็ถ้าข้อมูลผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมแต่จะส่วนใหญ่ก็จะให้ครูฝึกเนี่ยเป็นคนค้นหาแล้วก็สอบถามว่าถ้าใครมียาอะไรมาเขาจะสอบถามว่าเป็นยารักษาอะไรนะครับผมเป็นยารักษาอะไรมีโรคประจำตัวอะไรนะครับผมหลังจากนั้นเมื่อทุกคนเนี่ยตรวจสอบสัมภาระเสร็จให้ใส่เสื้อเก็บของให้เรียบร้อยนะครับผมและหลังจากนั้นนะครับผมจะแยกว่าใครเป็นคนป่วยบ้างใครป่วยใครมีโรคประจำตัวก็จะแยกไป ลงประวัติไว้นะครับผมลงประวัติอีกจุดหนึ่งเพื่อทำการกรอกประวัติทำประวัติว่าทุกคนนี้ป่วยทำผ่าตัดมามีโรคประจำตัวนะครับผมแล้วก็เวลาที่คนเนี่ยไปขึ้นกองร้อยก็จะได้อยู่ เป็นหน่วยสนับสนุนหรือว่าหน่วยสน.นะครับผมเมื่อมีประวัติมา หรือว่ามีใบรับรองแพทย์มาว่าทุกคนเนี่ยมีโรคประจำตัวจริงๆครับผมและเขาก็อาจจะทำการตรวจสอบเล็กน้อยหรือว่า ตรวจร่างกายเล็กน้อยนะครับผมก่อนที่จะไป ทำในส่วนต่อไปหลังจากทุกคนเนี่ยผ่านการสอบถามว่าทุกคนป่วยมาแล้วหรือว่าแยกคนป่วยออกมาแล้วนะครับผมเขาจะให้ฉีดวัคซีนตัวนี้นะครับเป็นวัคซีนกัน บาดทะยักเป็นวัคซีนกันโรคนะครับผมเขาก็จะฉีดยาครับผมที่แขนขวาหรือแขนซ้ายนะครับผมเป็นยากัน ไข้หวัดนะครับผมเป็นยากันบาดทะยักหรือว่าเรียกได้ว่าเป็นยา กันน้องชายแข็งตัวนะครับผมหลังจากที่ทุกคนเนี่ยฉีดวัคซีนเรียบร้อยนะครับผมเขาจะแยกว่านย.มาฝั่งนี้สอ.มาฝั่งนี้เพื่อเดินแถวไปนะครับผมเพราะเวลาเขาจะแยกฝั่งนะครับผมอันนี้อีกอาคารหนึ่งตรงนู้นอีกอาคารหนึ่งหลังจากที่คนเนี่ยแยกฝั่งเสร็จแล้วเขาก็จะมีครูฝึกหรือข้าราชการเนี่ยนำไป ที่อีกอาคารหนึ่งนะครับผมเพื่อทำการ ทำในขั้นตอนต่อไปสำหรับใครที่ตกนย.เมื่อมาเดินแถวเสร็จแล้วเนี่ยจะมีครูฝึกนะครับผมมาเก็บป้ายที่แขวนที่คอนะครับผมแล้วก็ให้เนี่ยทุกคนเนี่ยแจกกระดาษคนละ1แผ่นเพื่อเขียนชื่อของตัวเองนะครับผมเขียนชื่อเขียนนามสกุลตัวเองหลังจากนั้นจะให้ทุกคนเนี่ยมาวัดหมวกนะครับวัดหมวกวัดรองเท้าที่จะใส่ในวันนั้นนะครับผมในกระดาษที่แจกไปนะครับผมก็จะให้เขียน เบอร์หมวกเบอร์รองเท้าเบอร์เสื้อเบอร์ขนาดกางเกงต่างๆนะครับผม ทุกคนไม่ต้องเครียดนะครับว่าตอนที่เป็นทหารเกณฑ์ทหารเนี่ยบอกไซส์รองเท้าผิดบอกไซส์หมวกผิดแต่เราก็จะมาวัดอีกทีในวันที่ทุกคนมารายงานตัวนะครับผมที่ค่ายนะครับผมแล้วก็หลังจากที่ทุกคนเนี่ยวัดเสร็จอะไรเสร็จแล้วเขาก็จะให้ชูมือที่มือของเราเนี่ยจะมีตัวเลขเขียนอยู่นะครับผมว่าตัวเองเนี่ย ตกร้อยไหนนะครับผมตัวเลขเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขลำดับลำดับไปแล้วให้ทุกคนชูมือพอจะมีครูฝึกเนี่ยดูมือของเราอยู่ว่า เลขเนี่ยอยู่ร้อยไหนพอถึงร้อยนั้นอ่ะครูฝึกก็จะดึงตัวเราเนี่ยไปสอบถามอะไรประวัติต่างๆว่าจบอะไรมาเป็นกี่ปีชื่ออะไร ทำอาชีพอะไรอะไรประมาณนี้นะครับผมหลังจากนั้นอ่ะก็จะพาทุกคนเนี่ยไปที่กองร้อยนะครับผมสำหรับนย.นะกรอกประวัติทำอะไรต่างๆแล้วก็ พาทุกคนไปที่กองร้อยสำหรับคนที่ตกสอ.รฝ.นะครับผมเขาก็จะแบบมาปุ๊บแล้วก็ให้วัดไซส์รองเท้าก่อนแล้วค่อย เดินแถวเหมือนเดินแถวโชว์มือเหมือนที่นย.ครับผมโชว์มือแต่ยังไม่วัดหมวกเขาก็จะวัดหมวกตอนที่ทุกคนเนี่ย ย้ายไปที่ขึ้นรถไปที่สอ.รฝ.ก่อนครับเขาถึงจะให้วัดหมวกแล้วก็แจกของแต่สำหรับคนที่อยู่สอ.รฝ.เขาจะให้ชูมือแล้วก็ทำเหมือนนย.กรอกประวัติซักถามประวัติแล้วก็อะไรต่างๆนานาหลังจากนั้นจะให้นั่งรออยู่ที่เป็นเก้าอี้จัดให้นะครับผมนั่งรอพอเรียกหมายเลขที่แขนปุ๊บเขาจะให้เดินไปแล้วก็ขึ้นรถไปที่สอ.รฝ.ครับเป็นหน่วยที่แยกออกจากนย.อีกหน่วยหนึ่งครับผมห่างจาก หน่วยนย.เนี่ยประมาณ20 กิโลเมตรเดินทางด้วยรถเมล์ครับผมสีน้ำเงินขาวนะครับผมเขียนว่าสอ.รฝ.ข้างรถนะครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยมาถึงกองร้อยที่ตัวเองตกแล้วนะครับผมเขาก็จะแจกเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมใครอยากรู้ว่าเป็นอุปกรณ์อะไรสามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้ได้ครับตรงนี้นั่นแหละครับผมนี่คืออุปกรณ์ที่เขาจะแจกให้ทั้งหมดนะครับผมในวันแรกๆเนี่ยเขายังไม่ฝึกอะไรมากนะครับผมจะฝึกทำความเคารพอะไรเล็กน้อยนะครับผมจะทำความเข้าใจต่างๆก่อนนะครับผมจนกว่าประมาณ 2-3 วันทหารมาครบทุกคนแล้วเขาถึงจะทำการฝึกนะครับผม แล้วพอประมาณทุ่มหนึ่งเขาจะเรียกแถวนะครับผมเพื่อทำการมาเช็คจำนวนชี้แจงรายละเอียดต่างๆแล้วก็ปล่อยให้ทุกคนเนี่ยเข้านอนตอน 21:00 หรือ 21 นาฬิกาหรือ 3 ทุ่มนั่นเองครับผมและนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับผมใน 1 วันที่ทุกคนมารายงานตัวว่าทำอะไรบ้างนะครับผมและที่สำคัญก็คือเหนือสิ่งอื่นใดทุกคนก็อย่าลืมนำของใช้ส่วนตัวมาด้วยนะครับผมตามคลิปที่พี่ได้ทำไปเมื่อ อาทิตย์ก่อนๆนะครับผมและวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปว่าอยากให้ทำอะไรนะครับผมสำหรับวันนี้ยกอกอึบและพบกันครับผัดต่อไป